เฮ้ยวิวช่างสวยจริงๆเลย ทุกๆคนเดาออกไหมว่าเกมนี้คือเกมอะไร EVADE กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกมหลบหลีกหรือว่า EVADE นั่นเอง ซึ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้าง แต่ว่าเข้ามาแล้วได้ระดับพิเศษเลย <laughs> เงียบลงคืออะไร อะไรคือเงียบลงครับ แต่ว่าเงียบลงคืออะไร ผมอยากรู้ โอ้ my god ข้างหลังผมมีชื่อ ชื่อได้ยินไหมถ้าผมหันหลังกลับไปตอนนี้ผมตาย โอเคไม่ตามผมละ โอ้ตามอยู่นะครับ หน้าตาก็สยอง เงียบลงก็คือมันบอกให้เราเงียบ มันทำเสียง ชื่อ ยังไล่ไหมโอ้ยไล่อยู่ <laughs> มืดเหลือเกิน มืดแถมบอกให้เราชื่อ เงียบเงียบทำไมมีคนตายอ่ะแสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่มีคนเดียวนะเนี่ย ยังตามอยู่ไหม ชื่อ ชื่อ ชื่อมีคนมาเร็ว มีคนมาเร็ว ช่วยฉันด้วย สวย โอเค ทำไมน้องๆอยากให้ผมเล่น EVADE กันจังวะ มันมีอะไรให้เล่นวะนอกจากวิ่งหนีผีเนี่ย มีปืนไหมโอ้ my god มีคนตายไหมรูปภาพหัวกะโหลกนี่คือรูปภาพคนตายนะครับ ผมมาช่วยแล้ว เอ่อ อุ้ม อันนี้ชุบนี่หว่า ชุบ เฮ้ย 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 รอดมาได้ไงวะ เอ่อ เอาคนลงก่อนแล้วกันปึ๊บ แล้วก็ชุบชีวิต โอเค อ่าฮะ เรียบร้อย รอดมาทำไมเนี่ยน้อง น้องรอดมาทำไมเนี่ย ผมต้องลองวิ่งหนีก่อน เอ้ย คนนี้มีคนตายเหรอเนี่ย มาทำอะไร เอ้า ไม่ได้ตายนี่ ด่านเก่าจะชัดมันอัปเดตอะไรมาวะ <laughs> เฮ้ย ทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าเวลาเห็นเกมอัปเดตขึ้นมาเนี่ย ผมไม่เคยอ่านนะครับว่าอัปเดตอะไร ผมเข้ามาเล่นมั่วเลย วิธีการเล่น Roblox ของผมนั้น เหมือน chill guy นะครับ ไม่สนอะไรทั้งนั้น ขอแค่ได้เล่น มันเป็นอะไรฮือ คนให้ชอบเล่น EVADE เนี่ยมันเป็นอะไรฮือ รู้ไหมว่าทุกครั้งที่ cast EVADE ไป พี่ต้องไปซื้อยาแก้ไอเอ้ยแล้วมันเป็นตัวผมมันเป็นแบบนี้ ตัวผมมันเป็นแบบนี้ อย่าหันหน้ามาเด็ดขาดนะน้อง ตรงนี้ <laughs> เล่นมุมมองนี้ดีกว่า เผื่อมันหาย bug เดี๋ยวกดตัว O ใหม่ เอ้ย เอ้ย อะไรนี่ อย่าหันหน้ามา โอ้แล้วผมต้องเล่นสภาพนี้นะ ไปเล่นกับทุกคนนะ โอ้โอ้ แล้วเซิร์ฟดีมี เอฟ ซี ผมด้วยทำไงทำไงดีวะทำไงดีวะ มี เอฟ ซี ผมด้วย ไงน้อง <laughs> ไงน้อง เออ ตายละทีนี้อุ้ยเอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ไปแอบก่อนไหมผมว่าไปแอบก่อนไหมตอนนี้ตัวเรามันน่ากลัวกว่าผีกันเนี่ยเว้ย EVADE อัปเดตใหม่สุดยอดเกม ยอดเยี่ยมว่ะ Game of the Year ช่องผมอาจติดเหลืองติดแดงได้เลยนะครับ คลิปนี้เพราะฉะนั้นกดไลค์ผมด้วยถือว่าผมเอาชีวิตมาเสี่ยงโคตรๆเลย เพื่อให้ทุกคนได้ดูอัปเดตใหม่สุดยิ่งใหญ่ของ EVADE นะครับ แล้วถ้าวิ่งผมนี่ก็อู้ อู้ อู้ตาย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  เล่นมุมมองนี้ดีกว่านะครับ <laughs> มุมมองนี้ดีกว่า เอ้ย น้องก็คิดว่าผมมาอัดคลิปอะไรวะเนี่ย มีผีไหมเนี่ย หรือว่าให้วิ่งเล่นเฉยๆทำไมไม่เห็นมีคนตายเลย อ๋อมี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  โอ้ยมันไล่ผมแล้วเนี่ยเออผมขอวิ่งหนีก่อนแล้วกันน้อง เอฟ ซี ผมอยู่ไหนเนี่ย ทำไมผมวิ่งเร็วแปลกๆโอเคพอเล่นมุมมองนี้แล้วผมวิ่งเร็วแปลกๆว่ะ หายบักยัง ว้ายเฮ้ยอืมด่านนี้รู้สึกว่าจะกว้างมากแต่ผีมีตัวเดียวคืออะไร แล้วผีมันไปในหมดเหมือนผมมาวิ่งเล่นแบบชมวิวชมบรรยากาศนะผมต้องการความตื่นเต้นนะ เข้าใจไหมนะ เกมมันจะเข้าใจผมหรือเปล่านะ หรือว่าผีกลัวเราวะ เฮ้ยผีมาแล้วผีมาโว้วโว้วโว้วต้องวิ่งหนีก่อนนะครับหันหลังมาโอ้ โอ้อย่าหันหน้ามาขัดโอ้ตายแบบนี้ถูกต้องโอ้ยเอ้ โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยเว้ยเดี๋ยวแล้วก็แล้วก็แล้วก็เป็นขาตัวเองเออเออ ตัวฉันเป็นอะไรวะเนี่ยเราไม่ควรตายบ่อยถ้าตายบ่อยเราอาจจะโป๊ะก็ได้ เฮ้ยเกมจบแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยชุดเรากลับมาแล้วไม่เคยดีใจอะไรเท่านี้มาก่อนมีโหมดใหม่ไหมโหมดเบราว์เซอร์คืออะไรชุมชนโหมดเกมเฮ้ย Big Team Casual White Only เฮ้ยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรมือโปรเหมือนกัน อ้าวอันนี้ได้เว้ยเฮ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 ้ยเซิร์ฟมือโปรเหรอวะมันยากแค่ไหนวะมือโปรถ้าวิ่งทำไมมันแปลกๆวะ EVADE อัปเดตใหม่แล้วถ้าวิ่งมันดูงอกแงงยังวะเฮ้ยแล้วเงาด้วยพื้น โอเคมีผีกี่ตัวของมือโปร ทำไม sound บรรยากาศเอฟเฟกต์ในเกมมันหลอนๆแบบนี้โอ้ ผีโอ้มีหลายตัวซะด้วย เฮ้ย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 แบบนี้สิวะ EVADE ที่ฉันรู้จัก มีรถด้วย โอ้ป่ะเราไปลองจุกผีดีกว่านะครับมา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 มีผีกี่ตัวกันนะไหนไหนก่อนไปจุกผีเราต้องไปช่วยเพื่อนด้วยนะไม่งั้นเพื่อนเราจะได้เล่นแป๊บเดียวโอเคมีคนช่วยไปแล้ว โดดเรารอดมาได้ไง โอ้ยแกนมาเอ้ยตัวนี้ไม่ชอบตัวนี้ไม่ชอบ ไอ้หน้าโจ๊กโจ๊กเกอร์เดี๋ยวผมจะไปลองล่อผีมาสักตัวนะครับแล้วผมจะจุกเป็นวงกลมเว้ยมีผีตัวไหนอยากกินตูดชายคนนี้หรือเปล่านะ ไม่ได้ไม่คำพูดผมดูจิตจิตวะเฮ้ยมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่มาไม่มีใครอยากเล่นกับผมเลยมันต้องมีผีสักตัวเหรอวะที่อยากจะฆ่าเรานะตัวนี้ไง ยังไม่ทันจุกเลยโอ้ ริกแอนด์มอร์ตี้เอ้ยมีคนมาอุ้ยริกริก เนี่ยเออผมเพิ่งเข้ามาผมก็กลายเป็นอึ่งอ่างคานแล้วอู้ถ้าช่วยแบบนี้สุดยอดเลยผมยังได้ถ้าช่วยแบบนี้แหละมันดูทนุถนอมดีไหนไหนทางนู้นมีคนตาย มีคนตายพิมพ์เฮล อู้ผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะด่านทะเลทรายมันดูมองง่ายนะครับแล้วก็เอาท่าวิ่งเดิมกลับมาได้ไหมทำไมท่าวิ่งผมมันเป็นแบบนี้เออ เอาผีมาจุกหน่อยสิวะสักตัวนึงเอ้ยมีคนล้มปะเนี่ยล้มปะ <laughs> ขาสั้นโอ้ยนึกว่าล้มขามันสั้นริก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 ตายวะน่ะ ตายแล้วน่ะทำไมไม่ตายเอ้ยตายแล้ว ริกริกริกริขอชุบหน่อยโอ้ห้ามชุบด้วยเออโอ้ยโอ้ยจะหมดเวลาแล้วนอนอเพิ่งเข้ามาเล่นนะไอ้ขาสั้นชอบวะน้อง เฮ้ยจบเกมแล้ว เพิ่งเข้ามาเล่นเกมเองเอาชีวิตรอดสามนาทีคำเดิมๆที่ทำไม่ได้ <laughs> โอ้ยมีหมาหมาจมผีเสื้อไม่มีแต่หมาด้วยหมาสองตัวไอหมาตัวนี้มันชอบดมผีเสื้อนะข้าไม่มีศัตรูอะ หมาหนึ่งตัวหมาสองตัวถ้าเกิดว่าผมตายตอนนี้เรียกผมว่าหมา <gasps> ไม่น่าปากแซบเลยนะครับต้องระวังตัวมากกว่าเดิมอีกทำไมเสียงมันดังกว่าเดิมอ่ะ มีอะไรไล่ผมไหมเนี่ย ไม่มีนี่หว่าคิดไปเองไม่มีน้ำโคลาด้วยเราเล่นข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมตายแล้วผมเป็นหมาอุ้ยโฮมแลนเดอร์โฮมแลนเดอร์อุ้ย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 คนอย่างเยอะอืมมีแต่หมานะครับตายตอนนี้เรียกผมหมาได้เลยไม่ใช่หมานะครับมาหาเทพโอ้คนตายเพียบเลยอ่ะเราเราต้องไปช่วยไหม เราต้องไปช่วยมั้ย <laughs> โอ้ยโฮมแลนเดอร์โอ้ยเราช่วยข้างนอกโอ้ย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 เดี๋ยวเป็นหมาเดี๋ยวเป็นหมา เราวิ่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเป็นหมาโอ้ตรงนี้มีคนเป็นเหยื่อล่อให้เราเต็มเลยนี่หว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าผีมาเพราะเขายืนนิ่งๆเราช่วยนายนายต้องย่อขอบคุณเราโอ้เขาพิมพ์ thank you ให้กับเรา thank you thank you เฮ้ยในคอมเมนต์สอนผมได้ไหมผมต้องฝึกนานแค่ไหนผมถึงจะทำแบบไอ้ไอ้ตัวข้างบนนั้นได้ <laughs> ไอ้ตัวนั้นอ่ะผมต้องฝึกยังไงอ่ะคนในคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์บอกผมได้ไหมผมต้องฝึกอีกนานเท่าไหร่ผมจะเล่นแบบนั้นได้ผมอยากลองทำดูอ่ะ มันคือเทคนิคอะไรกันวะมันจะต้องมีอ่ะเดี๋ยวผมไปเลื่อนหาคอมเมนต์ดูช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะเฮ้ยพี่ชายใช้เทคนิคอะไรกันเฮ้ยเรายืนอยู่นิ่งๆเรายังไม่ตาย ดวงคนมันแข็งคนจะไม่ตาย ตรงนี้ bus stop เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเรามาย่อๆนั่งรถบัสด้วยกันมาย่อๆย่อๆย่อๆตรงนี้เออเป็นไงผมได้สาวด้วยตรงนี้เป็นไงเป็นไงกับใครก็ไม่รู้อีกหนึ่งคนอุ้ยไอ้กระโหลกนั้นมาจากไหนอ่ะปกติผีมีกี่ตัววะหนึ่งสองสามเฮ้ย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 ผู้สาวตายตายคาป้ายรถบัสเลยโอ้ยสตีฟมาไงวะเนี่ยทำไมมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตอนแรกไม่เห็นนะมีแค่หมาตอนนี้มีสตีฟมีกระโหลก โอ้ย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 เวลาจะหมดแล้วหุยเรหุยหุยเรหุยเนี่ยผมอยากฝึกแบบพี่ชายคนเนี้ยก็ทำไงวะโดดสูงยังวะเฮ้ยอยู่ที่สองว่ะเก๋าป่ะรอบพิเศษมาแล้วรอบที่ผมชอบชอบช้าคืออะไรวะไม่เคยเห็นว่ะปกติเคยจะเจอแต่เร็วรอบพิเศษคือความเร็วเน็กบอทและผู้เล่นลดลงอื้อหนืดงั้นหรือหนืดงั้นหรือเฮ้ยแมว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 เฮ้ยผมอยากลองจุกแบบวิ่งช้าๆดูแมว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 มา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 จุก เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายพี่ทำยังไงช่วยสอนผมที วับมาช่วยผมแล้วก็วับหนีช่วยหนึ่งวิด้วย พี่ชายพี่ชายคือพระเจ้าของผม ดูผมตายนะพี่ชายจะวับมาช่วยผมอย่างรวดเร็ว เออพี่ชายช่วยผมที พระเจ้าของฉันบอยวับมาแล้ววับมาแล้วจึงจึงช่วยโอ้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 เอาอย่ามาช่วยผมผมอยากให้พระเจ้าช่วยผม เนี่ยเออนั่นแหละพระเจ้าพระเจ้ามาที่หันมาทางผมแล้วฟับโอ้รวดเร็วอ่ะ ก็ทำไงวะ ถ้าไม่ใช่โปรนี่ทำไม่ได้นะเนี่ยผมว่า เทคนิคอะไรกันพี่ชาย EVADE อัปเดตใหม่มันเก่งขนาดนี้เลยหรือวะ เอาจริงๆมันโปรแหละผมว่าผมเริ่มดูออกละ <laughs> มันโปรเงี้ ผมลองตายอีกรอบไหมผมตายกี่ครั้งละผมตายสองแล้วนี่หว่าไม่ได้ละเฮ้ยแต่ความเร็วเราลดลงเราวิ่งไม่ออกเลยเรานืดนืดเอ้ย เอ้ยนืดจุกเป็นวงกลม มันไล่หลังผมอยู่ผมสัมผัสได้จุกเป็นวงกลม เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงรั้วนี่แหละมันข้ามรั้วได้ไหมเฮ้ยมันข้ามรั้วได้ด้วยว่ะว้าว